สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับตะก้องครับทีมงานพวกหน้าโง่นะครับ วันนี้อยู่ที่บ้านช่างทนครับ วันนี้ มาทำ ปูพื้นให้น้องบ้านระเบาะนะครับ วันนี้ก็ ไม้เขาเอามาเองนะครับ ว่าซุ้มล้อ จากพวกผมนะครับอันนี้ เสร็จแล้วครับรอเจ้าของมารับ แต่ก็ รอดูว่าเจ้าของเขาให้ไล่ระบบเบรกใหม่หรือว่ายังไงไม่รู้ครับนี่ รอดูก่อนครับ ตอนแรกเจ้าของเขาอยากได้มุดซุ้มนะครับ แต่ว่าเพลามันมาใหญ่นะครับทำมุดซุ้มไปมันจะใหญ่มาก เลยเอา ตาม ล้อรถนะครับ ประมาณนี้ไปก่อน แค่นี้ก็ใหญ่แล้วนะครับนี่
ตลาด
เมตร40เท่าไหร่นะช่าง
โอเค ยัวสำหรับทีมงานออย
เมตร40เป๊ะครับ
เอหน่อย
ผมสำหรับผมว่าใหญ่แล้วเพราะว่าไม่เคยทำใหญ่
ตลาด
ผมทำเยอะใหญ่สุดก็135 137อันนี้เมตร40ครับ นี่ครับรอบข้างประมาณนี้ครับ บางฝุ่นก็สูงๆตามสูตรวัยรุ่นเขาชอบ นี่ ด้านข้าง ตีตะปูไว้ให้ก่อนนะครับอันนี้ ถ้ายิงสกรูก็กลัวถอดออกลำบากครับ ตีตะปูไว้ดีกว่าครับผมว่า นี่ครับ ทำช่วงล่างไปจากพวกผมนะครับอันนี้ ปูพื้น แล้วก็
น่าเคยก่อน
ทำซุ้มเหล็กด้วยเอาเหล็กของพวกผมอันนี้พวกผมคิดไป 3,000 นะครับ ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงหรือเนี่ยแต่พวกผมเอาประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากทำก็ให้มา ทำได้ นี่ครับแข็งนะครับ เอาเหล็กดามให้ช่วงนี้ด้วยนะครับ ให้มันแข็ง
นะ อายุ
อันนี้รอดูเจ้าของเขาจะมาขึ้นอยู่นี่ต่อหรือว่ายังไง
ไม่บอก
ก็ น่าจะ
มันนี่ยังว่าดับจืดสิ
ทำ เพราะว่าจะเอามาทำอยู่นี่ แต่ก็ต้องรอดูก่อนครับ จะเป็นหัวอีทีครับอันนี้สองระบบทำเองน้องเขาทำเอง นี่ครับตัวตั้งยังโหดครับ เอาไว้ตั้ง ลูกเตะครับ โหดจัด อีที เดิมๆระบบน้ำมันเดิมครับ น่าจะยัดเคสปริง สองเตะครับนี่ ส่วนใครสนใจงานกรองก็มาได้นะครับกับท่อเนี่ย อันนี้ยังไม่มีเจ้าของครับนี่
น่าเสมอ
ปลาย เหรียญด้านนะครับ แล้วก็ได
ว่า มือด้วยเนี่ย
สีม่วงออกชมพูครับ
มันเลยคือทำไปเยอะทางโอเคเบรกโอเค
นี่ครับประมาณนี้ แล้วก็นี่ครับ
ตึกรานะ
กรองเต็งครับ แบบแห้งครับนี่ กรองแห้งกรองแห้ง เพื่อใครสนใจนะครับ มีขายเหมือนกันนะครับ
គោកតាមក៏មួយ
ทำไว้หมด
គេធ្វើ
ท่ออันนี้จะเป็นงานแก้
เริ่ม
แล้วก็ขึ้นเอาไว้เพื่อใครสนใจครับ ติดต่อมาได้หมดนะครับ อันนี้จะเป็นโครงเบมนะครับนี่ ที่เอาไว้ทำ
យកបែ
นี่ก็ประมาณนี้นะครับ รอบ
ក៏ได้ร่วมนะ
ให้เจ้าของเขามารับก่อน ว่าจะให้ซ่อมเบรกให้อีกไหมหรือว่ายังไง นี่ก็ขอขอบคุณครับ